ได้แล้ว ทำไมมันใช้ไม่ได้ล่ะ โอ้อาเธอร์ฉันจะไปเล่นกับเขาหน่อย เสียงอะไรน่ะ อาเธอร์หวัดดี มาเล่นด้วยกันเถอะ ฉันทำงานอยู่ไม่มีเวลาหรอก ก็ได้อาเธอร์รอเดี๋ยวเถอะ ไม่ ฉันต้องใช้เครื่องเจาะ นี่รถฉันหายไปไหนน่ะ <laughs>
What?
Yeah. โอ๊ย มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
What?
ไม่ตลกเลยนะ
I've got an idea!
ฉันต้องจับตัวการให้ได้ <laughs> ว้าวเธอดูสวยจังเลย มาเล่นด้วยกันเถอะ
Gotcha!
จับได้แล้ว ทำไมถึงแกล้งฉันล่ะ อาเธอร์ฉันอยากเล่นกับนายแต่นายกลับปฏิเสธฉัน ฉันก็เลยโมโหนะสิ ไม่ไม่ไม่แม่สาวแวมไพร์เธอไม่ควรทำแบบนั้นนะ มาเธอเอาของคืนมานะก็ได้
Hooray!
ขอบใจ ฉันเอาของทุกอย่างคืนไปแล้วเล่นกับฉันได้หรือยังก็ได้งั้นช่วยฉันซ่อมรถด้วยได้ไหม ของกล้วยๆนะ ว้าว จับได้แล้ว <laughs> ทุกคนถ้าชอบเรื่องของเราแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ กดไลค์ให้เรา เยอะๆๆๆๆๆด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วย บ๊ายบาย